สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเบลและโชว์รูมสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะพิเศษเลยนะคะ ทางสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ จับมือกับทางธนาคารนะคะ เอาโปรดีๆมาให้ลูกค้าได้ มาคัดสรรมาให้ลูกค้ากันนะคะ ก็คือผ่อน 0% 6 เดือนนะคะ ตามที่รู้กันเลยนะคะ เศรษฐกิจตอนนี้เนาะหลังจากโควิดมาก็ยังแบบลุ่มๆดอนๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้านะคะสนใจออกรถช่วงนี้นะคะ จากปกตินะคะผ่อน ราคาเต็มนะคะ ตอนนี้เรายืดเวลานะคะ ก็คือดอกเบี้ย 0% 6 เดือน มันจะช่วยลูกค้าได้พอสมควร ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เบลยกตัวอย่างทั้งหมดรถ 3 คันนะคะ ให้ท่านได้ฟังกันว่าแต่ละคันถ้าผ่อนเต็มจะอยู่เท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดมีโปร 0% 6 เดือน ตรงเนี้ยมาช่วยจะ ช่วยได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าลูกค้านะคะสนใจโปร 0% 6 เดือนนะคะ อย่างเช่นออกรถภายในเดือนนี้สมมุติออกรถภายในเดือนนี้นะคะ จะผ่อนอีกทีอาจจะประมาณเดือนตุลาคมเนาะตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเผลอๆนะคะ นู่นปีหน้านะคะ ประมาณเดือนมีนานะคะ ถึงจะเข้าสู่โหมดปกตินะคะนะ ก็คงจะ ปรับตัวนะคะ เศรษฐกิจก็น่าจะดีกว่านี้เนาะ เดี๋ยวไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวพากันไปชมกันเลยเนาะเดี๋ยวก่อนไปชมนะคะ ขอแนะนำนิดนึงตอนนี้นะคะ เบลไลฟ์สดอยู่ที่ ถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ สาขากรุงเทพนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่เข้ามาชมใหม่นะคะ น่าจะยังไม่ทราบว่าสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราตอนนี้มีทั้งหมด 3 สาขานะคะ มีสาขาใหญ่ก็คือที่เบลยืนอยู่ตรงนี้ถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ สาขาที่ 2 นะคะ ตั้งอยู่ ปลวกแดงนะคะ หรือจังหวัดชลบุรีระยองนะคะ และสาขาที่ 3 อยู่จังหวัดขอนแก่นเนาะโอ้โห ก่อนจะไลฟ์นี่แบบไม่มีแดดเลยนะ พอไลฟ์ปุ๊บนี่สุดๆไปเลยนะคะ แดดร้อนดีมากเนาะ เดี๋ยวก่อนไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเบลขออนุญาตนะคะ แนะนำนะช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 089-969-5577 นะคะ 085-661-7778 และ 090-975-4404 นะคะ ส่วน ID Line @sinchai1 นะคะ และก็ QR code เนาะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เบอร์เบล ขออีกทีหนึ่ง 090-975-4404 อันนี้เบอร์ส่วนตัวนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เนาะ เริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันแรกนะคะ จะบอกว่าในไลฟ์นี้นี่ได้ท่านได้ 3 ต่อเลยนะ ต่อแรกหันราคานะคะ ราคาพิเศษ ต่อที่ 2 ผ่อนดอกเบี้ย 0% 6 เดือน และต่อที่ 3 แถมประกันภัยด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ ปี 2013 นะ เป็น 2.5 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะ Highlander ตัวยกสูงนะคะ ระบบเกียร์ก็คือแมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ หันราคายังไง นอกจากจะช่วยเป็นดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแล้วนะคะ ทางคุณสินชัยนะคะ จัดมาให้สุดพิเศษไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 439,900 บาทนะคะ คุณสินชัยนะคะ ท่านไม่ต้องต่อเลยมาดูรถไม่ต้องต่อราคานะคะ คุณสินชัยลดให้ทันทีนะคะ เหลือ 399,900 บาทนะ สำหรับคันนี้นะ จาก 430,000 เหลือ 390,000 นะ เอาสิเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2013 นะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะ 2013 เป็นตัวยกสูง Highlander นะคะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 cc DDI นะคะ ตอนนี้ Isuzu D-Max นะคะ เขาจะมีไซส์ เครื่องยนต์เขาจะมี VGS กับ DDI นะคะ ความแตกต่างระหว่าง VGS กับ DDI นะคะ ก็คือถ้าเป็น DDI จะเน้นเรื่องประหยัดน้ำมันนะคะ แรงม้าจะน้อยกว่า VGS แต่ถ้าเป็น VGS นะคะ เขาจะเน้นเรื่องแรงม้าเนาะ เดี๋ยวภายใน ตัวนี้สามารถเปิดแคปได้นะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวเบลไปไม่ถึงข้างล่างเป็นน้ำเนาะ ข้างในเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าปะ ดูรอบๆคันนะคะ Isuzu All New D-Max นะแอบกระซิบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนพาไปดูภายในนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จากปกตินะคะ ราคาที่ลดแล้ว 900 บาทนะคะ เรทการผ่อนปกฮะ โอเค ราคานะคะ ลูกค้าจาก 439,900 บาทนะคะ คันนี้นะคะลดให้ทันทีนะคะ เหลือ 399,900 บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติถ้าท่านซื้อไปนะคะ รถคันนี้นะคะ ถ้าฟรีดาวน์ท่านจะผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาท 6 ปี 72 งวดนะคะ แต่ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ร่วมมือกับธนาคารเนาะหรือไฟแนนซ์นะคะ ให้ 0% 6 เดือน เท่ากับว่า เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 6 นะคะ ท่านจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5,900 บาทนะคะ ประมาณก็ 5,900 บาทนะคะ ส่วนเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 72 นะคะ จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ เห็นข้อแตกต่างไหม จากปกติท่านจะผ่อน 8,000 อยู่แล้วแหละ 8,000 กว่าบาทยังไงก็ต้องมีนะคะ 8,600 8,700 อยู่ประมาณนี้เนาะ แต่ธนาคารเข้ามาช่วยนะคะ ผ่อน 0% 6 เดือนตั้งแต่ปีนี้จนถึงต้นปีหน้านะคะ จนถึงมีนาปีหน้านะคะ 0% 6 เดือน ระหว่าง 6 เดือนนี้ ท่านจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5,900 บาทนะน่าสนใจไหม ภายในนะคะลูกค้าเอา เดี๋ยว โอเค นี่นะคะ อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะคะสมบูรณ์แบบเนาะเป็นเบาะผ้าเบาะเดิมนะคะไม่มีขาดนะคะไม่มีขาดไม่มียุบเนาะสภาพการใช้งานปกติทั่วไปนะ ตัวนี้รถสวยนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะการันตีตัดต่อสมซากน้ำท่วมไฟไหม้นะคะเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะรถของเราทุกคันผ่านระบบ QC นะคะผ่านช่างทำการทดลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไร้ปัญหาไร้กังวลแน่นอนนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เนาะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้น 5,900 นะคะใครสนใจอยากได้ All New ไปขับสักคันนะคะ ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แถมประกันด้วยนะคะลูกค้าตัวนี้นะ ผ่อนฟรีนะคะ 0% นะคะดอก 0% 6 เดือนนะคะแล้วก็ หั่นราคาให้เรียบร้อยนะคะไม่ต้องต่อนะคะ โอเคต่อไปคันที่2เนาะ คันที่2นะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะตัวนี้ Mitsubishi Triton 2500 VGS Turbo ตัวนี้นะ 2.5 VGS Turbo นะคะมี roll bar สีขาวมุกนะคะ ล้อแม็กอลลอยนะคะจากโรงงานเนาะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ใครหารถกระบะแคปเกียร์ออโต้นะคะแนะนำคันนี้เลยนะคะราคาไม่แพงผ่อนก็ถูกถูกนะคะลูกค้านะตัวนี้นะเดี๋ยวมาฟังว่า 0% 6 เดือนนะคะคันนี้จะเหลือ 6 เดือนแรกจะผ่อนอยู่เดือนละเท่าไหร่นะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ 2.5 GLS Auto VGS Turbo นะคะ 0% 6 เดือนแรกนะคะท่านจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 4,900 กว่าบาทนะคะจากเรทปกตินะคะท่านต้องมีประมาณ 6,000 กว่านะ 6,000 ถึง 7,000 ประมาณนี้นะคันนี้นะ 6 เดือนแรกนะคะเอาไปเลยประมาณ 4,900 บาทนะคะลูกค้าตัวนี้นะไททันระบบเกียร์ออโต้สีขาวมุกนะคะตัวนี้นะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะจอ DVD จากโรงงานเนาะ ตัวนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 102,000 กว่าโลนะคะตัวนี้นะ สวยกริปนะคะคันนี้ รับประกันทุกคันนะคะลูกค้ารับประกันอะไรนะ
เครื่องเบนซินหรือ
อ๋อตัวนี้เครื่องดีเซลค่ะลูกค้า 2,500 ซีซีนะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะสำหรับไททันตัวนี้นะคะ ลืมบอกราคาเต็มราคาคันนี้นะคะจากราคาอยู่ที่ 359,900 บาทนะคะเฮียสินชัยนะคะเสนอราคามาที่ 329,900 บาทนะคะอันนี้ก็คือหั่นราคาให้ลูกค้าไปอีก1ต่อเลยนะคะเหลือ 329,900 บาท 6 เดือนแรกนะคะตั้งแต่ตุลาจนถึงประมาณมีนานะคะท่านจะได้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 4,900 กว่าบาทนะคะส่วนเดือนปกติทั่วไปนะคะระหว่างเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 72 นะคะจะอยู่ประมาณ 6,900 นะคะคร่าวๆโดยประมาณนะคะลูกค้าอาจจะมี บวกลบหลัก10หลักร้อยเนาะอันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะจะมาคำนวณให้ลูกค้าหน้างานเป๊ะๆอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับไททันคันนี้นะคะสวยๆเลยนะมี roll bar ข้างหลังให้ด้วยเนาะ อ่ะวนดูอีกรอบนึง มีไฟตัดหมอกนะคะลูกค้าไททันเรียบร้อย สีขาวมุก นะคะ GS Turbo นะคะระบบเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลนะ ตัวยกสูงนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะตัวพัดนะคะยกสูงจากโรงงานสำหรับตัวยกสูงนะคะแม็กเขาจะเป็น6รูนะ6รูแล้วอยู่ที่ขอบ16นะคะสำหรับไททันจะเป็นล้อแม็กขอบ16นะคะ เดี๋ยวไปรถเก๋งกันอีกสักคันหนึ่งเนาะส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะอยากสอบถามอะไรนะคะที่เข้ามาดูนะคะก็แจ้งข้อความหรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะหรือจะฝากเบอร์ติดต่อกลับนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์มี3สาขานะคะ ท่านฝากเบอร์ slash ด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่ณปัจจุบันอย่างเช่นว่า คือบ้านเกิดอยู่ขอนแก่นแต่ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ระยองก็ slash ระยองอย่างนี้นะฝากเบอร์ไว้ได้เลยนะคะลูกค้านะ โอเคสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะตัวนี้เป็น New Vios ปี 2015 นะคะจากไลฟ์ที่แล้วนะคะที่ใครติดตามเบลเนาะจะแจ้งไปว่าราคานะคะปกติอยู่ 319,000 นะคะตอนนี้คุณสินชัยนะคะเสนอราคามาที่ 299,000 เท่านั้นไม่พอนะคะเราจับมือกับธนาคารนะคะ ผ่อน 0% 6 เดือนนะคะตัวนี้ 0% 6 เดือนแรกนะคะจะอยู่เดือนละประมาณ 4,500 กว่าบาทนะ และหลังจาก 6 เดือนอาจจะผ่อนเท่าไหร่นะคะก็คือเข้าเรทปกตินะคะก็คือ 6,000 กว่าบาทนะคะประมาณ 6,200 6,300 เนาะ คร่าวๆนะคะ Vios คันนี้นะคะสีบรอนซ์เงินขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะระบบเกียร์ออโต้ นะรถไม่เคยติดแก๊สนะคะลูกค้าอันนี้ไม่เคยมีประวัติติดแก๊สนะคะ ตัวนี้แถมประกันภัยชั้น2พัดนะคะตัวนี้นะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้าโรงงานของเขานะคะก็คือตัวเฉพาะรุ่นของเขานะคะเป็นเบาะสีดำเป็นลาย แบบนี้นะคะคอนโซลน่าจะบุด้วยหนังนะคะพร้อมกับแผงประตูเนาะ โอเคคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะคะลูกค้า ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหรือรูปภาพที่เป็นภาพนิ่งที่ชัดเจนกว่านี้นะคะแจ้งกันเข้ามาในไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเบลจะได้ให้น้องแอดมินส่งให้ท่านส่วนตัวเนาะหรือใครอยากจะ เข้ามาชมนะคะสามารถมาชมตัวรถเราได้ที่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ เสาร์อาทิตย์เราเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะเปิดตั้งแต่ 8:30 นถึง 6 โมงเย็นนะคะใครติดงานอยากมาหลัง 6 โมงเย็นเนาะ ก็แจ้งเราให้ทราบได้เหมือนกันนะคะ สำหรับ Vios คันนี้เนาะ เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกค้าเริ่มต้นที่ Vios เนาะ Vios นะคะเป็นปี 2015 นะคะขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีระบบเกียร์ออโต้นะคะราคานะคะจาก 319,000 ลดเหลือ 299 นะคะผ่อน 0% 6 เดือนนะคะเริ่มต้นผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 4,500 กว่าบาทนะคะ72 งวดนะตัวนี้แถมประกันภัยชั้น 2 พัดนะคะ ส่วนคันที่ 2 ตรงกลางนะคะ Mitsubishi Titan นะคะปี 2012 2,500 ซีซีเครื่องดีเซล GLS นะคะระบบเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้เป็น VGS Turbo นะคะ ราคาจาก 359,000 นะคะหั่นราคามาเหลือ 329,900 บาทนะคะตัวนี้ ผ่อน 0% 6 เดือนแรกนะคะอยู่ที่เดือนละประมาณ 4,900 กว่าบาทนะคะตัวนี้นะออโต้นะไททันคันนี้สวยมากนะคะ ส่วนคันสุดท้ายนะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะปี 2013 นะคะตัวนี้ 2.5 Highlander นะคะระบบเกียร์ก็คือเป็นแมนนวลเนาะตัวนี้ 2.5 DDI นะคะประหยัดน้ำมันนะผ่อน 0% 6 เดือนแรกนะคะอยู่เดือนละประมาณ 5,900 บาทตัวนี้แถมพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 นะคะตัวนี้นะ Isuzu D-Max เนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่บอกว่าไม่เข้าเงื่อนไขกับผ่อน 0% 6 เดือนนะคะเรายังมีไฟแนนซ์หรือธนาคารอื่นรองรับท่านไม่ต้องกังวลนะคะลูกค้านะ สำหรับใครที่เข้าเงื่อนไขก็เดี๋ยวมาจัดกันไปเลย 0% 6 เดือนเนาะ ก็ผ่อน 6 เดือนประมาณ ต้นปีหน้าอาจจะเป็นเดือนมีนากุมภาเมษานะคะยืดไปยาวถึงตอนนู้นเลยเนาะ นะคะเป็นถือว่าช่วยลูกค้านะคะหรือ ด้วยสภาพเศรษฐกิจนะคะยังไม่ลงตัวช่วงนี้กำลังตกงานเพิ่งได้งานใหม่ๆหรือกำลังหาเงินนะคะขาดสภาพคล่องทางการเงินนะคะ เบลคิดว่าโปร 0% 6 เดือนเนี่ยอันนี้เหมาะมากนะคะก่อนที่อะไรเข้าที่เข้าทางแล้วท่านก็ ไปเจอผ่อนแบบเต็มๆได้เลยนะคะซึ่งไม่ต้องคิดมากอะไรเพราะว่าปกติคุณต้องผ่อนเต็มๆอยู่แล้วนะคะแค่ธนาคารเขายื่นมือเข้ามาช่วยเรา support เราเรื่องดอกเบี้ยนะคะตรงนี้นะคะเนาะ มีใครสอบถามอะไรไหมคะ ฮะ
สนใจไททัน
เข้ามาได้เลยค่ะคุณพี่ตอนนี้ไททันยังไม่ได้ติดจองนะคะยังว่างอยู่นะแต่พ้นเสาร์อาทิตย์นี้ไม่แน่นะคะนัดหมายเข้ามาชมได้เลยนะคะลูกค้านะมาได้ตลอดนะคะใครนะคะอยากเข้ามาชมอยากเข้า อยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 0909754404 อันนี้เบอร์เบลนะคะหรือจะโทรมาปรึกษาก่อนได้นะคะว่าพี่มีปัญหาตรงนั้นตรงนี้พี่จะขอเป็นโปร 0% 6 เดือนได้หรือเปล่าหรือ พี่อยากออกรถ 0% 6 เดือนไม่เป็นไร พี่ไม่เอาก็ได้ขอให้พี่ออกรถได้นะคะ ก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ เบอร์โทร 089-969-5577 085-661-7778 และเบอร์เบล 0909754404 ID Line @sinchai1 นะคะ มี 1 ตามท้ายนะ โอเค มีใครสอบถามอะไรอีกไหมคะ โอเค ตอนนี้ร้อนมากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวพบกันนะคะ ในไลฟ์หน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นอะไรนะคะ มาช่วยมาเสริมกันเพื่อที่จะแบบเป็นการดูแลลูกค้านะคะ ลูกค้าก็ได้เราก็ได้ทุกฝ่ายได้นะคะ happy ดีใจกันหมดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ท่านทราบอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ